ไม่ได้เสร็จนะ ทั้งไหน มันนักทั้งนู้น
จะไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรพี่ ไปดูรถเนี่ย ซื้อถวายเณรซะสักคันหนึ่ง ไปซื้อพ่วงอะไรละ 3,500
แบบเดียวก็ที่ขี่ออกแบบนี้
โอ้ยเขาให้ไปไทยแผ่นนี้ให้พาเณรบิณฑบาต ที่ไปสีออมวัดมันนี่ไหม ที่ไปขี่ออมวัดมันนี่ไหม
เดี๋ยวนี้ที่ขี่ออกแบบต้องเอาแบบนี้
เยอะอารมณ์เทียมมีเว็บไหม
อ้าว เขามีขาย 4,500 ครับใส่ให้ผม
มีเว็บไหมมีเว็บไหม
นะบ้านนาเทศบาลนั่น
เออ
ร้านนั่น ใช่
อันนี้เป็นสปาร์ค สตาร์ทมือสตาร์ทมือ สตาร์ทมือวิ่งเลย วันนี้พอเลือดไปไหนเนาะพอเลือดเองนี่เนาะ
ศาสนา
ฮะ
นา
โอ้ ยังแข็งแรงไปกู้มันได้เนี่ย เออ เออ เอาวันนี้ทำไมไม่ยุ่นวันนี้ทำไมลูกหลานหลายคนเหรอวันนี้ มีเจ้าคนนี่นั่นน่ะ จำลูกหลานได้ไหมมีจำชื่อลูกหลานได้ไหมนี่ นี่ชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ยังจำยังลืมเลย
เอาลืมชื่อแก ชื่อยายนางนี่คนนู้นละคนฝานกับเขานู่นละ
ใหญ่นะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หลานจะไทย
หลานตะไคร้ชื่ออะไรล่ะ
ยัง
ยังไม่รู้จักชื่อหลานตะไคร้อีก
เร็วอยู่ดู
โอ้ อยู่นู่น เออเออเออ
จำว่าใครนะ
แล้วคนสมรสชื่ออะไรคนสมรสนะ
แผน
โยมแผนนี่ ชื่อแผนนี่
แผน
โยมแผน แล้วโยมที่นั่งอยู่นี่เราเนี่ยนั่ง ลูกคือ หลานเขยนี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร บ่รู้อีกแกลืม <laughs> ลืมหลานเขยอีกแกลืมชื่อหลานเขย
ทำยังไงพ่วงเย็นดี
นะ
ทิ้งไว้กับพวกพี่ประโยชน์
บอกคนนั่งอยู่เออ
ตุ๊กเจ๊ก็พอ ทำยังไงอย่างนี้ เป็นหลังเดียวกันเลย โอ้ยนี่โอ้
ไปบวชกันไหนหมดคืน
ก็มาแต่น้อยมาแต่บ้านตะรางมาแต่บ้านตะคอง
โอ้ที่ว่า รถล่มนะ ที่ว่ารถล่ม
รถล้ม รถล้มไป รถคืนนี่
อืม
ที่รถพ่วง
โอ้เราอะที่ว่ารอดตายมา
เรา พอนั่น พอ เขาเคาะประตูแบบคือบ่ทันตาย
อืมอืมอืม
ก็ป๊อกป๊อกป๊อกครับว่าจะ
อืม
นี่ก็ จะเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไป
อืม
ที่นี่พอดียกพวกไป ว่าลูกหลานหลวงพ่อ
อืม
รถอยู่เหยียบอยู่ก็
โอ้ เลยรอดมาบุญแกบุญแกดอกเออบุญแกดอกแกอยู่ได้ขนาดรถลมรถไล่อยู่จนแจ้งบ่เป็นไรสามารถรักษาชีวิตมาได้บุญยังมียังบุญอยู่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 
ลุกไปได้แต่ว่าคำที่แจ้ง 6 ปีอยู่ แต่เขาคำ
รถกด มอไซค์ล้ม มอไซค์ล้ม มอไซค์ล้ม
ไป
นั่นแหละ โอ้ ที่โยมกวงไปเล่าให้ฟัง โยมกวงไปเล่าให้ฟังนั่นแหละ